สถาบันฟิสิกส์แห่งสถาบันวิทยาศาสตร์ของจีน ได้เผยแพร่รายงานวิจัยเชิงกลยุทธ์ฉบับแรกของโลก ที่มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเทปตัวนำยิ่งยวดอุณหภูมิสูง โดยนำเสนอแผนงานที่ชัดเจนสำหรับการนำวัสดุประเภทนี้ ไปประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางในอนาคต รายงานดังกล่าวได้ทบทวนถึงสถานะปัจจุบันของการวิจัยอย่างเป็นระบบ การผลิตในเชิงอุตสาหกรรม และการประยุกต์ใช้เทปตัวนำยิ่งยวด อุณหภูมิสูงชนิดแรร์เอิร์ธ แบเรียมคอปเปอร์ออกไซด์ทั่วโลก และเป็นครั้งแรก ที่ระบุความท้าทายทางเทคโนโลยีที่สำคัญ 10 ด้าน ซึ่งเป็นอุปสรรคหลักต่อการพัฒนาในสาขานี้ วัสดุตัวนำยิ่งยวดมีคุณสมบัติพิเศษ เช่น ความต้านทานไฟฟ้าเป็นศูนย์ และไดอะแมกเนติซึมอย่างสมบูรณ์ ซึ่งถือเป็นวัสดุที่มีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์สำหรับศตวรรษที่ 21 และมีศักยภาพในการนำไปใช้ในหลากหลายสาขาสำคัญ เช่น พลังงาน การคมนาคม การแพทย์ และการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง โดยนับเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในอนาคต อย่างไรก็ตาม วัสดุตัวนำยิ่งยวดแบบดั้งเดิม จำเป็นต้องทำงานในสภาวะอุณหภูมิต่ำมาก ส่งผลให้มีต้นทุนการทำความเย็นสูง และต้องพึ่งพาทรัพยากรฮีเลียม ซึ่งเป็นทรัพยากรที่หายาก